อธิษฐานกลางแจ้งการจุดประทัดแก้บน
ครับ
ขอให้ตัวเลขประทัดที่อาจารย์ได้อธิษฐานจิตไว้นั้นตรงตัวเลขการตรงจิตตรงใจ
ครับ
แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาทั้งหลาย
ครับ
ขออำนวยอวยชัย เปิดฤกษ์เปิดยามอันดีงามในครั้งนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี แล้วก็ขออธิษฐานครูบาอาจารย์ได้รับรู้
ครับ ครับ
ในการแก้บนประทัดหมื่นนัดด้วยเถิดอาสา
สาธ
สาธุสาธ
ุสาธุสาธุ
ุ
นะครับเรามาลุ้น
ให้ตรงกับเม็ดเดียวที่อาจารย์จะปล่อยนะครับ
เลขหางประทัดมงคลกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนเนาะ
ครับ
พิมพ์สาธุสาธุนะครับพิมพ์สาธุสาธุ
เดี๋ยวรอนะครับคุณผู้ชมเลขหางประทัด ปิวแว่นแว่นแว่นอยู่ทางผุดสูงสูงผุนเห็นบ่ครับ โอ้สาธุด้วยกันเด้อได้โชคด้วยกันแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ รอลุ้นเลขหางประทัดนะครับ นะ กำลังเอาลงมาอยู่นะครับ FC เดี๋ยวรอแป๊บ โอ้ครับ อาจารย์นั่งสมาธิอยู่นะ ครับผม
อาจารย์จะปล่อยเลขแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะรอก่อนนะครับ FC รอพิมพ์คำว่ารอนะครับ
พอ
เดี๋ยวเลขหางประทัดกำลังลงมาแล้ววันนี้อาจารย์แซมก็จะปล่อยเลขด้วย ไม่รู้จะเป็นเลขอะไร หรือจะปล่อยหรือไม่ปล่อยหรือไง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ FC ดูก่อนเด้อเลขบ่
อาจารย์มานั่งสมาธิ
โอ้ ผมว่าอาจารย์นั่งสมาธิเอาเลขแน่นอนเลย ดู
แดงจึงคือร้อยไม้เลยนี่
ครับ
แล้ว
อ่ะมาลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน
แล้ว 59
เขาน้ำมือเหรอครับ
โอ้หางประทัดมาแล้วครับท่านผู้ชม
ประทัดเยอะๆทุกคนเลขหางประทัดนะครับ
เอา
เดี๋ยวอาจารย์ประกาศให้เลย
เปิดแล้ว อ่านใส่ไม้เลยอาจารย์
เลขหางประทัดนะครับ ที่ไม่มีประกาศไม่มีประกาศนะครับเลขหางประทัดตัวไหนครับ
เลขตรงกับของที่อาจารย์จะเขียนให้วันนี้
โอ้เลขตรงด้วยนะครับ
โอ้สาธุสาธุ
เอาปากกามาก่อน เม็ดเดียวเดี๋ยวจะเขียนให้
ปากกา
เม็ดเดียวอาจารย์จะเขียนให้เลยนะครับทุกคนพิมพ์คำว่า
จะมาตรงกันแท้
รอนะครับทุกคนรอนะครับเม็ดเดียวนะครับพิมพ์คำว่ารอ
สาธุครูบาอาจารย์ก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปอีก
ขออำนวยอวยชัยให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนวันนี้
ทำนี่ก็ว่าอาจารย์
ขอให้ร่ำรวยตลอดไป ตัวแทนหนึ่งคน มหาอาจารย์ผู้ชายหนึ่งคน หนึ่งคน
ลุ้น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 
เม็ดเดียวรอลุ้นนะครับ
ครับอาจารย์เชียร์แล้ว
สี่ครับสี่
47
เจ็ด เม็ดเดียว
47 เม็ดเดียว47ครับ47เม็ดเดียว47สาธุครับผม47เม็ดเดียวครับสาธุสาธุ47เม็ดเดียว47แคปไว้เลยนะครับ FC พิมพ์ด้วยนะครับ47เม็ดเดียวครับ47เม็ดเดียวตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
47เม็ดเดียวนะครับ47
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วแคปไว้เตรียมแคปเตรียมแคป เตรียมแคปไว้นะครับผม ปล่อยแล้วสดๆนะครับ งวดประจำวันที่
หน้าจอเลยนะครับท่านผู้ชม
16 เดือนตุลาคมพ.ศ. 2567นะครับ47เม็ดเดียวนะครับผม
นะครับเม็ดเดียวแคน
47เม็ดเดียวแขนๆนะครับ
อีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็เป็นน่าอัศจรรย์ใจ สำหรับในวันนี้ ซึ่งเลขที่อาจารย์ตั้งใจจะเขียนให้เม็ดเดียวในวันนี้47ปรากฏว่าจุดประทัดไป ขอผู้ชายหนึ่งคน
ขอผู้ชายอีกหนึ่งคน
เปิดเลขประทัด
เปิดเลขประทัดครับรับจากอาจารย์
เลขที่จะตั้งใจเขียนวันนี้เป็น47เม็ดเดียวแต่หางประทัดเลขที่ออก คือ74
252
74เลขหางประทัด
ตรงกับเลขที่อาจารย์ตั้งใจจะปล่อยวันนี้เลยคือ47 แต่ว่าประทัดจุดได้74เลขตรงกับเลขที่อาจารย์จะเขียน
ครับ กลับกันเนาะ
ในวันนี้
47เลขประทัด 47
เลขเม็ดเดียวก็คือ 47
47 74เอาพิมพ์สาธุสาธุนะครับ เอามาคูกันมาคูกัน เอาหมุนมาหมุนมา
352ครับ
พิมพ์ด้วย352กับ74นะครับเลขประทัดนะครับ FC 352กับ74 352กับ74นะครับ
ใครยังไม่เห็นเข้ามาชมใกล้ๆ
หมุนมานี่อีกนิดนึง
เลขที่อาจารย์จะเขียนให้ตั้งใจจะเขียนแล้วก็ ให้ลูกศิษย์ในวันนี้ก็คือ47นะแต่ว่าบังเอิญว่าประทัดที่อธิษฐานแล้วก็เสียงกล่อง
เอาหันมา หันมาอีกครับหันมาเร็ว
ประทัดนี้ไม่ได้เอามาจุดโดยพละการนะ
เอาหันมาอีกครับ
อาจารย์ไปให้คนคนหนึ่งไปเลือกเอาแล้วก็อธิษฐานแล้วก็นับไปจำนวน19ครั้ง ซึ่งเป็นเลขมงคลเพราะตรงกับเสาห้าแลพระศุกร์พระเสาร์ ก็เลยเป็นมงคลอาจารย์ก็เลยถามว่า ขอให้จุดได้ตรงกับเลขในใจที่จะเขียนในวันนี้ ที่อาจารย์ตั้งใจจะเขียนคือเลข47ของใครไหม มีไหมตรงไหม มีใครชอบไหม
พิมพ์กันครับพิมพ์ด้วยเด้อ
ชอบไหม
ชอบ
งวดนี้รวยรวยสาธุขอให้รวย
352 พิมพ์ 352แล้วก็ 7447 ขอให้รวยนะครับขอให้รวยเด้อ
ขอให้รวยรวยงวดนี้ขอให้รวยทุกๆคน
ครับ
ลูกศิษย์ที่เข้ามาไม่ได้ไม่รู้นะ47เราได้47แล้วเราก็เอา6ใส่
647
เราก็เอา6ใส่ข้างหน้าก็เป็น3ตัว
ครับ
6 4 7
647สาธุสาธุ647
เราก็เอาเลข6ใส่หลักร้อยเข้าไปเพื่อความสวยงาม ก็จะเป็น6 4 7
647ได้ยินไหมครับ FC ได้ยินไหมครับ ได้ยินเนาะ647อพิมพ์ด้วยสาธุสาธุ ใครพิมพ์สาธุขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
ใครที่เห็นแล้วที่มาไม่หาอาจารย์ไม่ได้ที่กำลังดูจากที่ไหนที่ใดก็ตามแต่
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ไปเด้อเป็นงานบุญงานพิธีเส้นไหว้ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์ได้ในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันมงคลหรือใครที่มาหาไม่ได้วันนี้ก็มาหาวันหน้าก็ได้ มาหาวันหน้าก็ได้หรือใครมีโชคก็มาหาในวันหน้าก็ได้ ในวันนี้เป็นวันมงคลชัยอ่ะเดี๋ยว ไปเอาวัตถุมงคลอยู่ในห้องมาในพานมาเดี๋ยวจะได้แจกลูกศิษย์ในวันนี้ทุกๆคน แจกลูกศิษย์ของอาจารย์ วัตถุมงคลในห้องไปเอาเลยลูกอยู่ในห้องในพานเป็นพระปิดตามหามงคลรุ่นแรกของอาจารย์ที่ตั้งใจจะมอบให้ลูกศิษย์ที่มาวันนี้แจกกันทุกๆคนที่มาวันนี้ ให้ไปคนละ1องค์เนาะการงวดนี้รัฐบาลไทย47
อันนิ่งๆนะแม่ลอยสับ นี่นะครับ47แล้วก็647แล้วก็352แล้วก็47นะครับส่วนเลขประทัดอยู่ข้างล่างนะครับ FC นะฮะคุณผู้ชมนะครับเด้อเอาแคปหน้าจอไว้ โอ้คนถือกับบ่คอยได้เนี่ยมันคืออีหยังเกาะ
ปลาลอย
ปลาลอยบ่คืออีหยังนี่หน้าตาเนี่ย ลอยลีเลยนี่ขึ้นณเดชน์เลยนี่ เอาหันมาทางพี่อีกแน่หน่อยนึงณเดชน์หันมาอีกแน่หน่อยนึงครับ
47นะครับเม็ดเดียว 47เนาะ 47 3ตัวก็647นะครับเลขประทัดก็
หันมาอีกหน่อยนึง โอ้ณเดชน์สุดยอดสุดยอด
352กับ 74นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ทุกช่องแล้วก็ต่อไปอาจารย์เชื่อมั่นว่างวดนี้ยังไงก็ต้องมาแน่นอน เลขที่อาจารย์อธิษฐานจิตก็คือได้เลข47อย่างแน่นอนแล้วก็ เป็นเลขที่ตั้งใจที่จะให้อยู่แล้ววันนี้แล้วก็เผอิญว่าได้จุดประทัดไปเป็นเลข74แล้วประทัดก็ไม่ได้ว่าจะไปซื้อมาโดยแบบไปซื้อแล้วก็ได้มามีการเสี่ยง เขาเรียกว่าเสี่ยงทายจับประทัดมาคนสุรินทร์เนาะเป็นอาจารย์สั่งให้เป็นเสี่ยงทายแล้วก็จับนับไป19แล้วก็จับหยิบมากล่องนั้นอาจารย์ก็สั่งว่าแล้วทีนี้อาจารย์ก็มีตัวเลขในใจก่อนหน้านี้ว่าจะเขียนเลข47ให้กับลูกศิษย์ลูกหาในวันนี้ก็ให้ไปก่อนแล้วก็หลังจากวันที่13แล้วก็วันที่14ก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลขตัวเลขที่อาจารย์จะให้ลูกศิษย์โค้งสุดท้ายคือวันที่13แล้วก็วันหรือไม่ก็วันที่14เอาความพร้อมเนาะวันที่เท่าไหร่
อาจารย์พร้อมวันไหนก็เอาวันนั้น
เอาวันที่เท่าไหร่ดีเนาะ
วันที่เท่าไหร่
เอา14 ก็ได้อาจารย์
ถ้ายิ่งใกล้ยิ่งแม่นมาก
เอา14ก็ได้
เอาถ้ายิ่งแม่นยิ่งใกล้ใกล้มากยิ่งแม่นมาก
เอา14อาจารย์
เอา
ครับ
14วันที่14วันจันทร์ที่14เราจะมาเจอกันที่นี่พร้อมกันทั่วประเทศไทย
ครับ ครับ
ฮะ วันอาทิตย์เอาวันที่13 งั้นเป็นเอาว่าวันที่13แล้วกันเราจะมาเจอกันที่นี่วันที่13ตรงกับวันอาทิตย์
อ่า ครับ
ใครที่มาก็ได้ไม่เป็นไรหรือใครจะติดตามในช่อง YouTube ก็ได้
ครับ
แล้วอาจารย์จะบอกว่าเม็ดเดียวให้วันที่13ตรงกับวันอาทิตย์ พร้อมกันทั่วประเทศไทยโค้งสุดท้ายขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนร่ำรวยเงินทองแล้วก็ฝากว่าใครที่จะติดต่อหาอาจารย์ได้ติดต่อในช่วงของเวลา8 โมงถึง5 โมงเท่านั้นเพราะหลังจากนั้นอาจารย์จะเข้ากรรมฐาน เพราะว่าเข้ากรรมฐานนั่งสมาธิหลังจาก5 โมงเย็นเป็นต้นไปก็จะเป็นเวลาส่วนตัวของอาจารย์เนาะ แล้วก็ฝากสำหรับลูกศิษย์เล่นอย่างมีสติ แล้วก็ดูในการเล่นหวยก็เล่นให้อย่างมีสติ เพราะว่าอาจารย์ก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนใน การพนันเนาะแล้วก็จะบอกเสมอว่าสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสติในการเล่นตัวเลข แล้วก็วันที่ 13 ตรงกับวันอาทิตย์ก็เราก็จะมาเจอกันใหม่อีกแน่นอน
ครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอ จบพิธีเนาะจบการรายการแค่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยกดไลค์กดแชร์
สาธุ สาธุสาธุ
ขอให้รวยๆทุกๆคน
ครับ
สาธุสาธุ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ